สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Venomedy ครับผม และนี่คือเดาก่อนแข่งฮะ ซึ่งสำหรับอาร์เซนอลในเกมถัดไปก็ไม่เจองานง่ายอีกแล้วฮะ บอกว่าเป็นงานที่ยากโคตรๆเลยดีกว่า เพราะพวกเขาจะออกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ถือเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดเลยนะ และถึงแม้ว่าเกมนี้จะดูมีความสำคัญขนาดไหน แต่เราอาจจะไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้ฮะ เพราะไม่ว่าผลการแข่งขันในวันอาทิตย์นี้จะออกมาหน้าไหน ผมว่ามันก็ยังไม่ส่งผลต่อการลุ้นแชมป์ขนาดนั้น ยกตัวอย่างก็จากฤดูกาลก่อน ที่อาร์เซนอลเคยชนะซิตี้ได้ตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล แต่สุดท้ายก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังคงเข้าวิน คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้สำเร็จ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้าไอ้ปืนใหญ่ของผมสามารถเอาชนะเรือใบสีฟ้าได้เนี่ย มันจะทำให้ผมดีใจเหมือนได้ของขวัญวันเกิดเลยล่ะ เอาสามแต้มจากทีมใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เป็นทีมลุ้นแชมป์เหมือนกันด้วย แล้วก็เป็นถึงเต็งหนึ่งคว้าแชมป์ ถ้าเราไปเอาชนะเขาได้ในบ้านเนี่ย ใครล่ะจะไม่ดีใจถูกไหม รวมไปถึงมันมีสถิติที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งฮะ คืออาร์เซนอลยังไม่เคยชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมได้เลย นับตั้งแต่ที่เป๊ปกัวดิโอลาเข้ามาคุมทีม ซึ่งเป็นสถิติที่เรายังคงไม่สามารถปลดล็อกได้นะฮะ และหวังว่าจะมาในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งในการแข่งขันล่าสุดเนี่ยทั้งสองทีมก็เพิ่งผิดหวังจากผลการแข่งขันที่ผ่านมา ด้านอาร์เซนอลก็เสมอกับอตาลันตาและแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เสมอกับอินเตอร์มิลานในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และสำหรับในพรีเมียร์ลีกทั้งสองทีมยังไม่แพ้ใคร แต่เป็นฝั่งของซิตี้ที่สถิติดีกว่า สามารถเอาชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง สี่ นัด ในขณะที่อาร์เซนอลเสมอไป หนึ่ง นัด ทำให้ยังตามหลังอยู่ สอง คะแนน ส่วนสภาพทีมของทั้งสองทีมนะฮะ ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บของเพลย์เมคเกอร์ตัวสำคัญอย่างเควินเดอบรอยเข้ามา ซึ่งทางเป๊ปกัวดิโอล่าก็มีให้สัมภาษณ์นะว่า กำลังรอเช็คความฟิตหรือสภาพร่างกายของเขาอยู่ ว่าจะสามารถลงแข่งกับอาร์เซนอลได้ไหม รวมไปถึงพวกเขาก็จะยังไม่มีออสการ์บ๊อบและนาธานอาเก้ที่ยังคงบาดเจ็บอยู่นะฮะ ส่วนสำหรับทางอาร์เซนอลนั้นซินเชนโก้ก็ยังคงไม่ฟิต รวมไปถึงนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บอื่นๆอย่างมิเกลเมริโนและผู้เล่นตัวสำคัญอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดที่ข่าวล่าสุดก็คือเขาต้องพักยาวไปแล้ว และการขาดเขาเนี่ยทำให้เหมือนอาร์เซนอลขาดขาไปข้างหนึ่งเลย การสร้างเกมรุกความสร้างสรรค์ drop ลงอย่างเห็นได้ชัด จากที่เราดูสองเกมที่ผ่านมาที่ไม่มีเขา และก็ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เห็นไคฮาแวร์ต ที่ลงมาเล่นตำแหน่งกองกลางแทนเหมือนเดิม ซึ่งผมชอบเวลาเขาเล่นกองหน้ามากกว่านะ โอเค มาพูดถึงการคาดคะเนผลการแข่งขันดีกว่า ซึ่งในความคิดผมเกมนี้จะไม่ใช่เกมที่ทั้งสองทีมมาเปิดหน้าแลกกัน แต่ทั้งสองทีมจะสู้ด้วยความรัดกุม เป็นเกมที่เต็มไปด้วยแท็กติก รายละเอียด แต่แฝงไปด้วยความตึงเครียดของทั้งสองทีม แน่นอนว่าอาร์เตต้าอาจจะมาเล่นเพื่อเก็บคะแนนเป็นหลัก แต่แฟนปืนอย่างเราได้ลุ้นเหงื่อแตกแน่นอน เพราะว่าการที่เราจะมาเก็บผลการแข่งขันที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้มันไม่ง่าย แม้ว่าในเกมล่าสุดอินเตอร์มิลานจะแสดงให้เห็นถึงเกมรับแล้ว แต่ว่าที่จริงถ้าดูรายละเอียดเกมก็จะมีสัก หนึ่งถึงสอง จังหวะที่อินเตอร์ก็มีโอกาสโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน และเป๊ปกัวดิโอลาก็อาจจะมีแผนเด็ดๆซ่อนไว้อยู่ก็ได้ ดังนั้นให้ผมคาดการณ์ผลสกอร์เกมนี้ ผมขอตีไว้ที่ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรในเกมวันอาทิตย์นี้ ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Venomedy ให้ด้วยนะฮะ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ